ท้องฟ้าแจ่มใสดอกไม้บานพี่น้องขา เก็บบรรยากาศชุ่มช่ำสวยงามมาฝากไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรสีขาวเนาะ อันนี้ยังไม่แน่นนะคะ กำลังจะเริ่มบาน อย่างนี้เราต้องไปดูดอกแอปเปิลดอกแพรกันแล้วนะลูกแพรลูกแอปเปิลนะคะ เหมือนปีที่แล้วเนาะที่พาไป โอ้ย นี่ โอ้ยสดชื่น แสงแดดอุ่นๆ ถ้าไม่มีสายลมนะคะวันนี้เจ็ดองศา วันนี้เจ็ดองศาวันที่ สาม มีนาเนาะ เดินลงมาเล่นข้างล่างสวน เด็กเล่นข้างล่างนะคะ ต้นนี้บานเต็มแล้ว มาดูกันใกล้ๆพี่น้องสวยงาม กับท้องฟ้าชนิดที่ว่าไม่มีเมฆเลย นะ นะ เจ็ดถ้าไม่มีลมนี่ก็ บอกเลยก็สุดยอด อบอุ่นสวยงาม ต้นมันสูงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเออนี่ซากุระขาวนะคะต้นนี้เนาะ สำหรับต้นนี้เขาเรียกว่าซากุระขาว เนี่ย อันนู้นไม่ใช่นะคะ อันนี้ซากุระ อืม นี่ ใช่ใช่อันนี้ซากุระขาว สวยงาม สดชื่นนี่พอหน้าร้อนมาเขาก็จะมีผึ้งออกมาแล้วนะคะ มีผึ้งมีต่อธรรมชาติออกมาไม่รู้หน้าหนาวไปอยู่ที่ไหนเนาะ ความสวยงาม ธรรมชาติในต่างแดน เนาะ ถึงแม้จะหนาวหงอยเหงาพอเริ่มจะเข้าอากาศดีเราก็จะได้ชมความสวยงามนะคะ หนูตัวผึ้งตัวต่อ ดมดอมน้ำหวาน อุ้ยมาดูตัวนี้ ธรรมชาติสวยงาม ที่เห็นได้ไม่มากสำหรับในต่างแดนเนาะ อ่ากับบรรยากาศแสงแดดอบอุ่นอย่างนี้ ก็อยากเอามาฝากทุกๆคนเนาะความสุขรอบตัว ที่ หาเก็บเกี่ยวได้ถ้าเรามอง ให้มันมีความสุขนะคะชีวิต หายคิดถึงหายเหงา ต้องได้เข้าป่าไปเก็บผักแล้ว หลังไม่ค่อยดีไม่ค่อยกล้าไปคนเดียวกลัวไปน็อกแล้วลุกไม่ขึ้น <laughs> สามีบอกว่า ไม่อยากให้ไปเดินคนเดียวนะคะเมื่อก่อนนี่โอ๊ยไม่ห่วงใคร แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้พี่น้องเอ๋ย เฒ่าแล้วแก่แล้วเนาะ เกิดไปเส้นกลัก <laughs> อยู่ผู้เดียวเราแย่เลยนะคะ พี่น้องค่ะฝรั่งว่าสั่งสั้นวะนะ อ่าเขาตัดหญ้าแล้วนะคะ เราก็ต้องหนีแล้วเนาะเอาภาพความงามมาฝากพี่น้อง สดชื่น ซากุระขาว เดี๋ยวสักวันจะพาไปเที่ยวสวนซากุระ สีชมพูทั้งทุ่งเนาะ โอ้มาตรงนี้ได้เห็นว่าผึ้งเขาออกบ้านแล้วนะคะมาหากินช่อ ดอกไม้หวานๆอ่า ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม วิดีโอยายจ๋าเนาะ สวัสดีค่ะ